ครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทางสายตรวจ แล้วก็จราจรนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการระดม กวาดล้าง นักท่องเที่ยวที่ใช้รถ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่และก็ตลอดจนนักท่องเที่ยว นะครับ ที่ผ่านมาเราก็ดำเนินการอยู่แล้ว แต่ เชื่อได้ว่ายังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเยอะและก็ยังมีตลอด ด้วยอำนาจหน้าที่ของเราก็คือจับและก็ปรับ ยึดรถ เมื่อนำเอกสารมาเจ้าของนำเอกสารมาก็ปรับเสร็จก็คืนรถก็คืนรถไปมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็เป็นวงวนอยู่แบบนี้เรา ในฐานะ ผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ ก็ ดำเนินการในเรื่องของข้อกฎหมายที่ เรา ดำเนินการอยู่นะครับ แต่ เราได้ทำได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้ ที่เหลือก็คือการป้องกันนะครับ ไม่ให้ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่มากกว่าเดิม ก็ขอให้พวกเรานะครับ ดำเนินการในเรื่องของการจับและก็ยึด นะครับ โดยเฉพาะรถที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถ นะครับใบอนุญาตขับรถที่เป็นสากล เราต้องยึดทุกคันนะครับ เพื่อแล้วก็ยึดไว้แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจนะครับ รอเจ้าของรถนำหลักฐานมา แล้วก็ปรับเจ้าของรถนะครับในอัตราโทษที่สูงสุดเหมือนกัน แล้วก็ เรามีอำนาจแค่นั้นก็ต้องคืนรถไป ก็วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากปล่อยแถวแล้วเดี๋ยว ทุกคนนะครับมีหน้าที่ในการ ตรวจยึดนะครับ แล้วก็ นำมาเก็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยว60ก็จะเก็บรวบรวมฝากสายตรวจนะครับ ไปดูทางฝั่งนู้นหน่อยให้หน่อย ตลาดมังกรฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นะครับ บีบเข้ามา ถ้าเจอนะครับยึดมาเลยเพราะว่าสายตรวจเป็นคู่อยู่แล้ว นะครับ ยึดเข้ามายึดเข้ามา เก็บมาเลย ไม่ต้องรอได้หนึ่งคันก็เก็บมาก่อน แล้วก็ไปวนลงใหม่ เพราะว่า พวกนี้มันก็จะวนอยู่แบบนี้เราก็จะต้องวนเพื่อจะเก็บพวกนี้ด้วย ถ้าเราไม่วน นะครับ เราก็เก็บไม่ได้ เพราะว่ารถของนักท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นรถที่ใหญ่แล้วก็ความเร็วมันจะแรงมันจะสูง เรา ไม่สามารถจะไล่ได้ เพราะฉะนั้นเราใช้ในคล้าย ๆ กับว่าเราต้องไป สกัดมันแล้วก็พาเข้ามานะครับ ที่จุดตรวจ ก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ใช้รถในความเร็วนะครับ ในความเร็วอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับพวกเราได้ ก็ขอให้พวกเราอย่าประมาทนะครับ เอาเท่าที่ได้ อย่าไปฝืน อย่าไปขวาง รถพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันชนเราจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก และก็เน้นการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ในมือของเรานะครับเป็นหลัก ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยในการออกปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ให้มีผลการปฏิบัติตามที่ผู้บังคับบัญชานะครับ สั่งโดยเฉพาะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ท่านรองผู้บังคับการและท่านผู้กำกับนะครับ ซึ่งมีนโยบายในเรื่องนี้ อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการตรวจยึดรถนักท่องเที่ยวที่มีใบอนุญาตขับรถนะครับ ตรวจยึดทุกคัน ก็ ทุกวันนี้นะครับ เราไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจราจรหรือสายตรวจนะครับ เราก็ ทำตามนโยบายนี้มาโดยตลอด แล้วก็จะทำไปตลอดนะครับ ในเรื่องของการปราบปรามรถ จักรยานยนต์ของนักท่องเที่ยวที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ที่เราเห็นตามสื่อต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ตามนโยบายนะฮะก็จะทำการยึดปรับแล้วก็ปล่อย ยึดปรับปล่อยยึดปรับปล่อยแล้วก็จะอยู่แบบนี้ซึ่ง ก็จำเป็นจะต้องทำเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว เขาหลาบเขาจำบ้างว่าการที่เขาทำแบบนี้ มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ที่สำคัญคือทำให้พวกเราเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้ก็ในเมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอ ภายใน ตามระยะเวลาที่ตั้งด่านกันเนี่ย เต็มที่นะครับแล้วก็ยึดให้อยู่ในหลักความปลอดภัย นะครับ ขอบคุณครับ